ฮัลโหล สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาแกะกล่องสีใหม่กันนะคะทุกคน ซึ่งสีนี้เนี่ยสาเหตุที่เราซื้อมาไม่ใช่เพราะว่าเราอยากใช้สีโปสเตอร์แต่อย่างใดนะทุกคน แต่คือสีเก่าที่เราใช้เนี่ยมันมีสีที่หมดไปแล้ว อย่างเช่นพวกสีดำ สีแดง สีขาว สีที่เราจะต้องใช้เนี่ย คือสีเก่ามันหมดแล้ว แล้วเราก็ไปตามหาสีพวกนี้ว่ามันขายแยกที่ไหน สรุปก็คือไม่มีค่ะ เราก็เลยจะต้องซื้อเป็นสีโปสเตอร์แบบนี้มาแทน แล้วก็ด้วยความที่มันไม่มีขายแยกก็ต้องซื้อมาเป็นกล่อง แล้วด้วยความที่เราเพิ่งได้สีมาใหม่ เราก็เลยแบบ สีใหม่มากก็เลยแบบรีบแกะรีบเอามาใช้แบบทดสอบสีอย่างไวเลยนะคะ คือเป็นคนที่แบบขี้เห่อของใหม่ไงก็เลยต้องเอามาทดสอบกัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้ซื้อมาแค่สีโปสเตอร์อย่างเดียวนะคะ เราซื้อ เป็นกระดาษ เป็นเทปกระดาษมาด้วยนะคะ คือเราจะมาไว้ใช้ ซึ่งปกติเราไม่ได้ใช้นะทุกคน แล้วเนี่ยก็เป็นครั้งแรกเลยที่ ได้ใช้เทปกระดาษนะคะ ซึ่งเราจะมา test ด้วยสีที่เราจะใช้กัน ซึ่งสีที่ใช้เนี่ยก็สีที่ใช้หลักๆเลยนะคะ ของสีโปสเตอร์นะ ถ้าเป็นสีโปสเตอร์ ก็ใช้อยู่แค่สีเหลือง สีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็ สีขาว สีดำ ส่วนสีอื่นพวกสีเขียว สีฟ้า สีอะไรจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ซึ่งไอ้วิธีการทำที่เราทำอยู่นี่นะคะ ทุกคนมันเป็นที่เราเคยเรียนตั้งแต่ม.2 ม.3 คือไม่ได้ทำแบบนี้นานมาก เราก็เลยจะยังจำเทคนิคการทำไม่ได้ ก็จำได้แบบคร่าวๆ แล้วก็ลองเอามาวาดดูนะคะ ซึ่งสิ่งที่ได้ก็คือเป็นแบบนี้แหละค่ะ คือก็งงกับงานตัวเองเหมือนกัน ส่วนงานนี้นะคะ เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก ก็คือวาดตามที่แบบเคยเรียนมาแบบไหนก็ วาดแล้วก็ไปทำอย่างนั้นแหละค่ะ คือแล้วพู่กันที่เขาแถมมาให้นะคะ ก็เป็นพู่กันที่ค่อนข้างที่จะแข็งนะคะ คือเราว่า มันเก็บสีไม่ค่อยเยอะ มันแบบมันซึมซับ มันดูดน้ำไม่ค่อยดี แต่ว่าเราก็เลยใช้พู่กันอันเก่าของเรามาใช้ด้วย เราทีนี้พอกลับมาถึงบ้านเราเพิ่งนึกได้ว่าเฮ้ยเราไม่ได้ซื้อพู่กันมาด้วย ก็เลยแบบเราเสียใจมากที่ไม่ได้ซื้อพู่กันกลับมาด้วยนะคะ ส่วนนี้ก็คือผลงานที่เสร็จแล้วนะคะ
คุณก็ต้องไปคุยกับแม่เคียวเองก็แล้วกัน เคียวเป็นเด็ก คุณเป็นผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ต้องคุยกันเองดิคะ คุณคงไม่เบี้ยวเคียวนะคะ
โอ๊ยวันนี้ลูกสาวไม่มาด้วยเหรอคะหรือว่าลูกสาวมาค้าง คืนเดียว
ก็จริงๆวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ ก็แค่แบบว่าอยากมาเห่อน้อง ชุดแดงคนนี้นะคะ คือเราเพิ่งวาดน้องเสร็จเมื่อเช้าแล้วก็เห่อสีใหม่ด้วย ก็เลยอยากแบบมาทำคลิป จริงๆแล้วกะว่าจะไม่ทำหรอก แต่ว่าเห่อน้องชุดแดงก็เลยต้อง มาทำคลิปสักหน่อยแบบว่าเปิดตัวว่าวันนี้ชุดน้องสวยมาก เนื่องจากว่างานนี้มันเป็นงานพวกเล็บงานเทรดนะคะ คือไม่รู้จะเรียกอะไรดี คือเรายังแยกของพวกนี้ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ แต่ก็น่าจะเป็นเล็บแหละ ก็ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะคะ จะพยายามทำคลิปให้ได้ทุกวันค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย